โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว lineranger ทุกๆคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาทำการปั้นรีไวแม็กเนาะ รีไวผมมีกี่ตัววะไอดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆขอเช็คแป๊บนึง ดาว มีอันรู้สึกว่ามีสองตัวถ้าจะไม่ผิดนะ ฟิลเตอร์แปดดาวไฟว่องไว โอเคบากิรีไว นี่มีรีไวตัวนึง ไปเดี๋ยวเราไปปั้นรีไวแล้วเราก็ ปั้นมาทำไม ปั้นมาเอาความสามารถครับผมหยุดห้าวินาทีเนาะ ประมาณนั้นครับผมโอ้ทำอะไรแล้วเนี่ยเสียงดังจังเลย ไม่แน่ใจว่าเสียงเข้าหรือเปล่านะเพื่อนๆก็ถ้าเสียงเข้าขอไปด้วยนะไม่รู้คุณเจียอะไรกันนะ ตอนนี้ก็ ไอ ดี นี้ก็มีสามตัวเนาะเท่า ไอ ดี หลักเลย สิบห้าหรอก มีเหลืออยู่นะมันเหลือไว้เดือนหน้านะ ได้อยู่กี่ตัว สี่ แปด สิบสอง สิบห้าตัว เหลือๆเลยไว้ใช้เดือนหน้าครับผม แล้วก็เอาพวกนี้นะเพื่อนๆยัดลงไปนะนี่ วันนี้วันศุกร์นะก็เลยปั้นง่ายหน่อย ยัดไปเลยไม่ได้ใช้แล้วนะ ไม่เต็มอีก Finish Let's go. ดึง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 โอ้ เราจะไม่อัดขึ้นเก้าดาวนะ เราจะสลับ แค่อัลตรา มันใช้สามตัวใช่ไหมเราจะยัดไปสี่ นี่ก็ยัดไปสี่เหมือนกัน อ่าที่ผมไม่แนะนำให้ทำตามนะกบผมเหลือเยอะ ดูดิ เหลือโคตรเยอะอะ ก็เลยทำแต่ว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะเพื่อนๆไปฟาร์มมาดีกว่า ไปเลย let's go ป้าบมาแล้วครับผม ยากเลยทีนี้ แต่น่าจะเอารีไวไปไว้ทีมหลักนะเพราะว่า คอมโบ เนี่ยมันหยุดเวลาสามตัวไงเพื่อนๆ ก็คือนี่แบบนี้ แบบนี้สามตัวนะ หยุดเวลา ห้า ห้าวินาที หยุดเวลาห้าวินาทีสามตัวตึงๆพาไปดูพีวีหน่อยนะเพื่อนๆดูซิว่ามันจะมีผลขนาดไหนนะ ตอนนี้เราก็อยู่ท้องหนึ่งเนาะเพราะว่าพวกนี้มันก็ลีลีละ สู้ต่อไปครับไม่ว่าคุณจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะเพื่อนๆก็ สู้ต่อไป สู้ต่อไปผมก็สู้เหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูพีวีหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆเราใส่หมดไงเราไม่สนว่าว่าคุณจะเป็นใคร เราใส่หมดครับผมอืม มาเวนักเลงซะแล้วไง โอ้เปิดมาแข็งเลยละลูก ไม่ผมไม่น่าลืมโอ้โห มันมีตัวบินนะผมลืม เปิดมาแข็งก็ว่าอยู่ทำไมเปิดมาแข็งเลย มีตัวบินนะนี่ ดีว่าตัวบินก็วิ่งช้านะเนี่ยโอ้ยยุง ยุงกัด อันเวโรเราแบกแร่จัดเลยเพื่อนก็ อย่าลืมนะใกล้คริสต์มาสเข้ามาทุกทีนะเพื่อนนี่ก็เดือนเก้าแล้วนะ เดือนสิบสองคริสต์มาสนะอย่าลืมนะเออ ตั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมนะมีเกียร์ชิ้นจำเป็นอยู่นั่นเองเนาะ ในเดือนธันวานั่นเองนะเพื่อนก็สะสมกันได้ละผมเริ่มสะสมแล้วนะ ทุก ไอ ดี ครับผมนะทุก ไอ ดี เลย ไอ ดี ลองยังต้องการเกียร์คริสต์มาสอยู่อีกหรอครับใช่ครับผม ถึงมันจะมีแล้วแต่ว่า stack มันยังไม่ได้ดีที่สุดครับ คือเกียร์ช่องท้ายอ่ะผมกะว่าจะใช้กระดิ่งกระดิ่งหมดทุก ไอ ดี เลยนะ <coughs> ใช่ส่วนช่องกลางที่ดีที่สุดก็คงจะเป็นเสื้อฮาโลวีนครับ อ่าประมาณนั้น ส่วนช่องหน้าเนี่ยหาต้องหาครับผมมันควรเป็นเกียร์อื่นที่ไม่ใช่คาถาคริสต์มาสครับ ควรเป็น skill โจมตีโดนแน่นอนกับปล่อยตัวไวครับผมถ้าคาถาคริสต์มาสมันเป็นปล่อยตัวไวกับ ตีกายหรือว่าเลือดเนี่ยมันจะจริงกว่านี้ครับ แต่ว่ามันจะโกงไปครับ ผมเลยแนะนำว่าเออควรเป็นเออ skill โจมตีโดนแน่นอนครับผมนะ เล่นง่ายขึ้นไหมหลังจากที่ รู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นครับ ฝั่งเขาปล่อยตัวไม่ได้นะ ติดล็อกเวลาของเรา สามตัว ใช่ใช่ไม่ reset เราใช้เป็นไมกี้อยู่แล้วไงเพื่อนบากิมันไม่จำเป็นก็ได้เนาะ แต่มีไว้ก็ดีครับ ม็อบเหรอม็อบยังเก่งครับผมม็อบยังเก่งมากๆอยู่นะก็ ใครมีก็ยังใช้งานได้ตามปกติเลยเนาะสำหรับเจ้าม็อบนั่นเองเนาะ ใส่ฟรีทุก ไอ ดีไหมใส่ฟรีทุก ไอ ดีครับผมใส่ฟรีทุก ไอ ดีครับ ที่เอาให้ลงดูในช่องคือ ไอ ดี สายฟรีหมดเลยครับผม ยกเว้น One Punch Man เนาะ One Punch Man จะมีหนึ่ง ไอ ดี ที่แบบ เออเจ้าของเขาเขาเติมไว้ผมไปซื้อ ไอ ดี มานะแล้วผมไม่ได้ดูนั่นเองเนาะก็คือ ไอ ดี รองที่ไว้ส่งเศษ ให้ที่หลักนั่นเอง ไอ ดี นั้นอะเติม เติมไปประมาณสองร้อยห้าสิบบาทครับประมาณนั้นครับ ส่วนเกมที่เหลือก็คือสายฟรีหมดครับผมแต่ไอที่ผมเล่นเองอะเพราะว่าทุกเกมผมเล่นเองหมดไงยกเว้น ไอ ดี นั้นนะผมขี้เกียจปั้นใหม่นะเพื่อนๆเอามาส่งเศษให้ ไอ ดี หลัก ไอ ดี หลักเป็นสายฟรีนะแต่ ไอ ดี นั้นอะเติมแค่ตอนเริ่มต้นครับผม ส่วน lineranger นี่ไม่เคยเติมครับผมผมพูดตรงๆนะผมยังเติมเงินเกม lineranger ไม่เป็นเลยครับตั้งแต่ผมเล่นมาเนาะ ผมเติมได้ไหมครับพี่ก็ถ้าไม่ไม่ได้แบบเดือดร้อนด้านการเงินก็เติมได้ครับผมก็เป็นการสนับสนุนเกมเนาะ แต่ การที่เราช่วยเล่นเกมก็ถือว่าสนับสนุนเกมแล้วครับผม เนาะ ก็คือเพิ่ม คือเพิ่มพอเรายิ่งแข่งๆใช่ไหมเขาก็คนอื่นก็อาจจะอยากแข่งกับเราอะไรแบบนี้มันก็เติมแข่งกันเรื่อยๆครับผม มันเป็นกลยุทธ์นะก็นั่นแหละประมาณนั้น แต่ถ้าถามว่าสายฟรีอยู่ได้ไหมอยู่ได้ครับตอบเลยอยู่ได้เนาะเพราะว่าผมเล่นเป็นสายฟรีอยู่ โคโลโบพี่ทำโคโลโบอ่าใช่ครับใช่ครับทำโคโลโบทั้งทีมครับ มีปูอ่ะใส่เลยแล้วกัน อ๋อใช่ครับเล่นแต่โคโลโบครับ เกียร์ก็สมรับโคโลโบครับเป็นอัปเกรดธาตุแบบเนี้ย เพราะเราไม่ได้เล่นแสงมืดไงเพื่อนๆ มันดีเหรอเล่นแต่โคโลโบก็แล้วแต่คนครับผมแล้วแต่คนชอบเนาะ บางคนก็ชอบแสงมืดปนกับโคโลโบแต่สำหรับผมคือโคโลโบล้วนเลยครับ ใช่ใช่ใช่ <coughs> มันเละอะเพื่อนๆผมทำไอดีโคโลโบล้วนสอง ไอ ดี นะ มี ไอ ดี สองกับ ไอ ดี สามเนาะที่เป็นโคโลโบล้วนส่วน ไอ ดี ไอ ดี ใบเหลืองกับ ไอ ดี หลักเนี่ยจะเป็นเก็บแสงมืดด้วยปนๆกันนะเพื่อนๆแต่ ไอ ดี สองกับ ไอ ดี สามนี่คือจะเป็นโคโลโบล้วนเลย เดี๋ยวตอนหนึ่งทุ่มผมมีฟาร์มวันพันต่อนะเพื่อนๆคลิปนี้ก็น่าจะได้ลงดึกๆเพราะผมต้องไปฟาร์มวันพันต่อนั่นเองเนาะ ส่วนผมมี TikTok ด้วยนะเพื่อนๆถ้าใครสนใจที่อยากจะกดตามหรือว่าติดตามผลงานก็ไปติดตามกันได้ใน TikTok เนาะลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะเพื่อนๆก็ ถ้าใครสนใจก็ฝากไปติดตามกันนิดนึงเนาะหรือว่าถ้าใครไม่เล่นก็ไม่เป็นไรครับผมก็ติดตามผมใน YouTube ก็ถือว่าเป็นการติดตามแล้วก็การให้กำลังใจผมในการทำคลิปแล้วถึงยังไงผมก็ทำคลิป ต่อไปครับผมนะก็ไม่มีปัญหาเนาะ อันนี้มา อ้าวทำไมมันเปิดได้ทีละใบอ่ะ โอ้แล้วมันกดกันตายเหรอ มันเปิดได้ทีละใบเลยเนี่ยเพื่อนๆโอ้โหตายแล้ว กดสักห้าใบแล้วกัน ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันกดได้ทีละใบเนี่ย เออ ตายตายแบบนี้ จี เอ็ม เพิ่มสิบมาหน่อยได้ไหม เออไม่ได้นะแบบนี้นะ ผู้เล่นไม่ยอมนะ เนี่ยคนเนี้ยไม่ยอมคนเนี้ย คนนี้นั่งพูดอยู่นะไม่ยอม <coughs> วันนี้ยังไม่ได้ฟาร์ม lineranger ด้วยนะเพื่อนๆก็น่าจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ การปั้นรีไวเนาะปั้นรีไวขึ้นมาใช้งานนั่นเองเนาะก็ใครมีอยู่ก็ปั้นมาใช้งานได้นะเป็นตัวทางเลือกแหละกันเนาะ ก็เป็นตัวที่ผมมองว่ายังโคตรโคตรจะดีมากอยู่นั่นเองเนาะเจ้าม็อบก็เหมือนกันนะเพื่อนๆก็เป็นตัวทางเลือกที่ค่อนข้างดีนะก็ ลองเอาไปพิจารณาการปั้นกันดูได้เนาะสำหรับเจ้ารีไวกับเจ้าม็อบบางคนเปิดได้แต่ว่ายังไม่ได้ปั้นอะไรแบบนี้ผมไม่พอก็ เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับสองตัวนี้เนาะส่วนเจ้าม็อบเนี่ยก็ คิดว่ารีวิวไปแล้วนะลองไปหาคลิปดูในช่องได้นะเพื่อนๆส่วนใครอยากให้ดีรีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้นั่นเองเนาะตอนนี้ถึงมันจะไม่มีเกียร์แต่ในอนาคต จะมีการเปิด เกียร์ skill โจมตีโดนแน่นอนมาใส่ให้ตัวละครพวกนี้อย่างแน่นอนนะเพื่อนๆชุดฮาโลวีนนะอ๋อนี่มีมีมี skill โจมตีโดนแน่นอนอยู่หนึ่งชิ้นเนาะ ก็คือธนูคริสต์มาสนั่นเองของเอเลนนะ เปิดได้ตอนคริสต์มาสมั้ง ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะเพื่อนๆถ้าแบบสนใจในการทำคลิปเนาะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ